ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะครับ น้องๆ สายเพาะธรรมชาตินะครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับ หนอน 3 เดือนนะครับ 3 เดือนพอดีนะครับ วันนี้วันที่ 28 นะครับ 28 เดือน 11 นะครับ ตัวนี้เพาะวันที่ 28 เดือน 8 นะครับ ก็ 3 เดือน วันนี้พอดีเลยนะครับ ผมจะมาลองชั่งน้ำหนักนะครับ หนอน 3 เดือนนะครับ ว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่นะครับ แต่นะครับ เขาจะไม่ชั่งกันตอนนี้นะครับ เพราะว่าหนอนมันก็ยังโตขึ้นได้อีกนะครับ เดี๋ยวมาลองชมดูนะครับว่าน้ำหนัก 3 เดือนนะครับ มันเท่าไหร่นะครับ โอเคครับผม มาดูเลยนะครับ มาดูใกล้ๆเลยว่าหนอน 3 เดือนนะครับ น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ทางนี้นะครับ วันที่ลงไข่นะครับ 28 เดือน 8 66 นะครับ พ่อนะครับ บวกแม่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ว่าจะตัวโตหรือเปล่านะครับผม ถังนี้มี 9 ตัวนะครับ โอ้ ตัวก็ค่อนข้างที่ใหญ่แล้วนะครับ 3 เดือนพอดีนะครับ เป๊ะเลยนะครับ นี่ โอเคครับ เดี๋ยวมาชั่งกันดูนะครับ นี่นะครับ หนอนนะครับ ยังโตได้อีกนะครับ มาดูนี่ครับ 2 4 6 8 เหลืออีกตัวนะครับ นี่นะครับ โอเค ตัวนี้น่าจะตัวเล็กกว่าหมู่นะครับ โอเคครับผม จะมาชั่งกันเลยนะครับ เดี๋ยวดูตัวแรกนะครับ น้ำหนัก นี่นะครับ น้ำหนัก 21 นะครับ 20 นะครับ ตัวนี้19นะครับ ตัวนี้18นะครับ ตัวนี้19นะครับ ตัวนี้20นะครับ ตัวนี้18นะครับ ตัวเล็ก ตัวนี้15ครับ18นะครับ โอเค นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมหนอน3 เดือนนะครับ น้ำหนักประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ มันยังขุนได้นะครับขุนได้อีก ประมาณ 5-6 เดือนนะครับ น้ำหนักนะครับ อายุมันนะครับจะถึงประมาณ 5-6 เดือนครับที่เขาจะเร่งกินนะครับ โอเคเดี๋ยวเอา ไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กลับไว้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้พ่อวงทองนะครับ R10 นะครับบวกแม่ KD 204นะครับ มารอลุ้นปี หน้ากันนะครับว่า มันจะ โอเคหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูอีกถังหนึ่งนะครับ ถังนี้ พ่อเดียวกันนะครับ ถังนี้พ่อเดียวกันนะครับแต่แม่ คนละสายครับแม่นี่ นะครับ CR7 นะครับ มณีจันทร์บวกหนุมานดำนะครับลงไข่วันที่1นะครับ เดือน9นะครับ ตัวนี้ ยังไม่ถึงนะครับยังไม่ถึง3 เดือนนะครับวันที่1ครับ จะถึง3 เดือนนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับผม มา เทดูเลย ตัวนี้ มี7ตัวนะครับ7ตัว นี่ โตครับ เราต้องเช็คด้วยนะครับว่ามี ราขาวหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ผมบอกเลยนะครับแมส พยายามให้มีขี้น้อยที่สุดนะครับอย่าให้ขี้เยอะนะครับไม่งั้นราขาวกินแน่นอนครับ นี่ โอเคครับ 2 4 6 7นะครับ มาดูตัวแรกนะครับ 18นะครับ 16นะครับ 16ครับ 18ครับ 17นะครับ 17ครับ แล้วก็18นะครับ โอเค ก็คลิปนี้นะครับ มาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆนะครับ สายเพาะธรรมชาติทุกท่านดูนะครับ ว่าหนอน3 เดือนนะครับ ของผมนะครับ มันก็ มี นะครับมีโตบ้างนะครับมีตัวเล็กบ้างโตบ้างนะครับ ก็อยู่ในราวๆนี้แหละครับ นะครับ ถ้า อาหารดีนะครับ มันก็จะโตนะครับ โตเร็วมากนะครับ แล้วผมฝากไว้อย่างหนึ่งนะครับ แมสนะครับ อย่าให้ขี้ นะครับหรือมูลนะครับ มันเยอะเกินนะครับ ถ้าเยอะ ราขาวกินแน่นอนครับเพราะว่า เคยเจอนะครับเคยเจอมาแล้วนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ มาอัปเดตนะครับหนอน3 เดือนนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้ครับ เดี๋ยวมาดูตอน นะครับ5 เดือน ถึง6 เดือนอีกทีหนึ่งนะครับผมจะมาชั่งให้ดูนะครับผมก็จะอัปเดตคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ให้ ถึงผู้ติดตามถึง 1,000 คนเร็วๆนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมขอบคุณครับ